สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านพี่น้องสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยพี่น้องแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินที่กำลังรวบรวมรายชื่อของพี่น้องประชาชนในการปฏิเสธอำนาจศาลโลก และอยู่ในระหว่างที่กำลังตกลงกันว่าจะต้องไปยื่นเอกสารยืนยันเจตนารมณ์ครั้งสุดท้ายที่นิวยอร์กสำนักงานของสหประชาชาติ อย่างไรกำลังรวบรวมความคิดความเห็นนะครับซึ่งรายชื่อของพี่น้องประชาชนในการปฏิเสธอำนาจศาลโลกซึ่งแนวทางในการต่อสู้เวลานี้ก็คือ ขอให้ศาลโลกจำหน่ายคดีออกจากสารระบบซึ่งศาลโลกไม่มีอำนาจในการแทรกแซงกระบวนการภายในของ ประเทศสมาชิกที่ไม่ได้ลงสัตยาบัน เวลาเดียวกันก็มีพี่น้องประชาชนเวลานี้ก็ชุมนุมอยู่ที่ สวนลุมพินีนะครับกับกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณ ซึ่งรายการสามัคคีประชาชนก็จะจัดงานคู่ขนานไปกับการชุมนุมของพี่น้องประชาชนซึ่งเวลานี้ก็จะมีการพูดคุยเกี่ยวกับสภาปฏิรูปอยู่ที่เวทีสวนลุมพินีนะครับสำหรับรายการ สามัคคีประชาชนของช่อง สิบสาม สยามไทยซึ่งเป็นรายการ ที่ส่งเสริมการพิทักษ์รักษาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครอง ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เราก็คงจะเสวนาไปในทำนองเดียวกันนะครับเรื่องที่สอดคล้องกัน โดยเฉพาะสภาปฏิรูปของประชาชนและดูดูเหมือนว่าสภาปฏิรูปรัฐบาลก็คงจะเป็นหมันตั้งแต่กรณีส่งคุณบรรหารไปในแต่ละที่ก็ถูกปฏิเสธ เวลาเดียวกันก็มีเหตุรายการประจำวันซึ่งเป็นข่าว ที่พี่น้องประชาชนวันนี้รู้สึกเบื่อหน่ายก็คือโดยเฉพาะการสร้างสถานการณ์ เพื่อล้อมปราบซึ่งเป็นกรณีของพี่น้องชาวสวนยางที่มีการชุมนุมอันเกิดจากกรณีที่รัฐบาลได้ไปตกลง กับพี่น้องชาวสวนยางแล้วหลายเรื่องไม่เป็นไปตามข้อตกลงนะครับมีการพูดถึง เอ็ม โอ ยู ของพี่น้องชาวสวนยางและชาวสวนปาล์ม ซึ่งยังอลเวง โดยชาวสวนยางก็แตกออกมาเป็นสองฝ่าย ฝ่ายห้าจังหวัดตอนล่าง ก็ได้ลงนามแต่ห้าสิบเอ็ดจังหวัดตอนบนก็ยังไม่ไว้ใจและยังไม่มีผู้ที่รับผิดชอบโดยตรง มาร่วมลงนามกับพี่น้องประชาชนและสิ่งที่เกิดขึ้นเวลานี้ก็คือมีการปิดถนนอีกสอง สองจุด สามจุดนะครับ และเมื่อเช้าก็มีการดำเนินการโดยเจ้าหน้าที่แล้วก็มีการใช้แก๊สน้ำตา ซึ่งกรณีแบบนี้หลายท่านก็เคยให้ข้อคิดความเห็นไปแล้วว่าเป็นการกระทำที่จะเกิดปัญหาบานปลาย และนี่ก็เป็นเหตุที่กำลังต้องคุยกันต่อไปว่ามันเป็นเหตุหนึ่งหรือไม่ที่ เจ้าหน้าที่รัฐร่วมกับนักการเมืองก็มักจะเป็น ของชำรุดทางประวัติศาสตร์ที่ต้องมีการปฏิรูปวันนี้จึงต้องเชิญอาจารย์สมชายศรีสุนทรโวหารนะครับมาพูดคุยกับเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้นะครับว่าพี่น้องประชาชนที่รับความเดือดร้อนและเป็นคู่กรณีกับรัฐ และมีกรณีเข้าปราบโดยเฉพาะการเริ่มต้นจากเจ้าหน้าที่ด้วยเหตุว่าต้องการเปิดถนน แต่เหตุเหล่านี้เป็นเหตุที่สมควรหรือไม่อย่างไรนะครับวันนี้ท่านอาจารย์สมชายก็มา ร่วมสนทนาด้วยนะครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
เวลาของสภาปฏิรูปภาคประชาชนสี่ภาคองค์กรกับเรื่องชุมนุมม็อบสวนยางมันมาด้วยกันเลยครับ <laughs> อาจารย์จะจะคุยประเด็นไหนยังไงครับเพราะว่าวันนี้เรื่องด่วนสุดเปิดหน้าข่าวมาก็จะเจอเรื่องการชุมนุมของม็อบสวนยางแล้วเกิดการปะทะกันเกิดการทำร้ายกัน ซึ่งก็เป็นเรื่องเก่าๆที่น่าเบื่อ วันนี้อาจารย์มองไงครับ
ไม่คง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 ไม่น่าเบื่อ
ครับ
เพราะว่านั่นเป็นดัชนีชี้วัดว่ายังพี่น้องประชาชนยังเดือดร้อนอยู่
ครับ
เพราะว่า พี่น้องประชาชนคงไม่ไม่อยากลำบากที่จะมามาลุกขึ้นมาสู้ชุมนุมประท้วงนะ
ชุมนุม ครับ
มันไม่ใช่เรื่องเรื่องที่สบายสบายหรือสนุกสนุกนะ พี่น้องที่นั่งอยู่สวนลุมทราบดี
ครับ
แต่ว่าที่มา <laughs> ต้องร่วมประท้วงเพราะว่าหนึ่งมันมีปัญหาเกิดขึ้น กับชีวิต สองพี่น้องสวนลุมก็รู้มีปัญหาต่อกับบ้านเมืองเนี่ยจนทนไม่ไหวอยู่บ้านไม่ได้
ครับ
ต้องมานั่งกลำแดดกลำฝนกัน ยากลำบาก
ครับ
ในการชุมนุม ทีนี้อาวุธของการชุมนุมเนี่ยมันจะนั่งชุมนุมเฉยๆอยู่สวนลุมเนี่ยรัฐบาลสบายแล้ว แต่เราก็แปลให้สวนลุมของเราเนี่ยเป็นที่
ฐานที่มั่น
เป็นเป็นที่เผยแพร่ความรู้ความเข้าใจทางการเมืองแก่พี่น้องประชาชน
ครับ
แล้วก็เป็นที่ที่รับฟังข่าวสารร่วมกัน
ครับ
ในขณะเดียวกันก็เป็นที่ที่จะพบปะ พูดคุยกับบรรดาที่คนที่ห่วงบ้านห่วงเมืองแล้วก็โดยรักสถาบันพระมหากษัตริย์ทั้งหลายเนี่ย เข้ามารวมอยู่ตรงนั้น ก็เป็นจุดร่วม
ครับ
ที่รวมก็ว่าได้เพื่อจะจะดำเนินการต่อไปยังไงดีกับชาติบ้านเมือง พี่น้องม็อบสวนยางเหมือนกัน ถ้าไปชุมนุมกันเฉยๆตามสารวัตรเนี่ย มันก็ไม่มีพลังที่จะมาต่อรอง ไอ้ในการปิดถนนเป็นเป็นอาวุธสำคัญของของคนที่ไม่ได้ถืออาวุธไม่มีอาวุธไม่มีพลัง เป็นอำนาจการต่อรองก็คือต้องปิดละเพื่อจะ
เพื่อให้รัฐบาลส่งคนมาเจรจาอย่างจริงจัง
เพื่อจะบีบคั้นให้รัฐบาลต้องมีความจริงใจในการแก้ปัญหา
ครับ
ต้องลงมาแก้ ว่าที่พี่น้องประชาชนเดือดร้อนนะเขาเข้าใจนะคนภาคใต้เขาเข้าใจนะ ว่าที่ต้องปิดเขาก็เขาก็เห็นใจพี่น้องชาวสวนยางนะ
ครับ
ก็ไม่เขาก็ไม่โวยวายเพราะเขาใช้เส้นทางคนที่ใช้เส้นทางประจำก็ก็รู้แม้จะลำบากบ้างต้องอ้อมบ้างแต่ก็รู้ว่าพี่น้อง เอ่อชาวสวนยางลำบากแล้วเขาจะไปขนถ่ายสินค้ายังไง
ครับ
ถ้าพี่น้องไม่เศรษฐกิจของพี่น้องไม่ดีเงี้ย ก็ต้องกระเทือนไปด้วย
ครับ
ในการปิดถนนก็เพื่ออะไรเพื่อเพื่อจะบอกรัฐบาลว่า เอาละ ต้องลงมาแก้อย่างจริงใจแล้วก็ไอ้ที่ ที่ที่ทำกันมานี่ก็ หนึ่งไม่ผู้มีอำนาจจริงๆเราไม่ได้สนใจเลย
ครับ
ไอ้นอกจากมีปัญหาจริงๆมีข่าวขึ้นมาใหญ่โตจริงๆถึงลงไป แต่นี่ก็ได้สั่งการในกรุงเทพว่าเอาละ ถ้า น่าจะสั่งการให้ท้ายตำรวจด้วยนะ ถึงได้มีการกระทำการ
ว่าให้ดำเนินการครับ
ถึงได้มีการกระทำการเมื่อเช้าข้าว่าตอนเช้าเนี่ย เช้ามืดก็ได้ถือโอกาสเมื่อพี่น้องประชาชนไปกรีดยาง หรือกลับบ้านตอนเช้า
คือชิงชิงจังหวะกันใช่ไหมครับ
อ่า ก็มามายึดคืนพื้นที่ แต่หารู้ไหมเราหลังจากนั้นตอนสายๆตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆพี่น้องก็ ก็
กลับจากกรีดยาง
กลับเข้ามา
ครับ
ตำรวจก็เลยต้องอยู่ตรงกลาง พี่น้องมาจากทุกสารทิศบีบเข้ามาทั้งมาจากด้านด้าน
ด้านบนด้านล่างครับ
บนด้าน ด้านล่างไปปะทะกัน
ข้าง ครับ
ก็ถนนเส้นเดียว ตำรวจก็ต้องกระทำการเมื่อถูกบีบคั้นอย่างนั้น แล้วก็ลุกแก่อำนาจเนี่ยเขาคิดว่าพี่น้องประชาชนเป็นเป็นคนส่วนน้อย
ครับ
แล้วก็ได้รับข่าวสารว่าคงมีการตกลงกันที่นครศรีธรรมราชได้แล้วที่จริงไม่ได้นะครับ
ครับ
ที่จริงไม่ได้เพราะว่าได้ดูดูเหมือนได้แค่แค่ห้า ห้าจังหวัดในสิบเอ็ดจังหวัด
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้รัฐบาลถ้ากระทำการอย่างนี้เนี่ย มันมันมันจะ เป็นมหากาพย์แล้ว ก็คือเรื่องไม่จบง่ายๆแล้ว เป็นมหากาพย์เรื่องยาวทีเดียวละเรื่องยางนี่แหละ
ครับ
เพราะพี่น้องทางประจวบก็ ที่ตลาดธรรมรัฐก็ยังยังคาราคาซังอยู่ ที่พี่น้องถูกจับไปหลายคน
ครับ
นะครับแล้วก็ยังดำเนินการให้องค์กรสิทธิมนุษยชนนะ เข้าไปดูแลในเรื่องคดี ซึ่งซึ่ง คุณหมอนิรันดร์นะครับก็พิทักษ์วัชระนะฮะ
ครับ
หนึ่งในคณะกรรมการสิทธิ์ก็ได้เข้าลงไปดูแลอยู่ ซึ่งเรื่องนี้จะต้องเป็นมหากาพย์สำคัญผมว่าประจวบนี่ก็ ก็น่าจะต้องเจออีกครั้งแล้วก็จะปิดไม่ใช่เฉพาะแต่ที่ควนหนองหง
ครับ
นะครับ ก็จะมีอีกหลายๆที่ อย่างที่นครหนองหงส์นครศรีธรรมราชกันแสดงว่ายังไม่จบ
ครับ
มึงแม้นตัวแทนนครศรีธรรมราชจะลงนาม นะครับ แต่ในบางพื้นที่ในในพื้นที่ที่แท้จริงเนี่ย นะครับแทนที่พอลงแล้วเนี่ยแทนที่น่าจะความเป็นเอกภาพกันไม่เกิดขึ้นแล้ว
ครับ
แสดงว่ารัฐบาลไปหาจับเอาหัวหัวที่ที่ล็อบบี้กันได้ก็ ก็ หมายถึงต้อนกันมาเพื่อจะให้เป็นพิธีการผ่านไปอย่างพี่น้องแต่รายละเอียดเข้าใจว่ารายละเอียดเมื่อมาประชุมกันแล้วพี่น้องยังมีข้อสงสัย ที่จะไถ่ถามอีกเยอะแยะในเรื่องการอยู่ๆจะให้ไปร่วมทำสัญญาซึ่งไม่มียังไม่มีความชัดเจนเนี้ย
ครับ
ซึ่งมัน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 ไม่ได้หรอกแล้วก็พี่น้องก็ถูกหลอกอีกแล้วพี่น้องก็ให้เวลามาตลอด สิบวัน เดี๋ยวนี้ก็เคยสิบวัน
ครับ
สิบวันราคายางในตลาดยางวันนี้ยังไม่ยังไม่กระเตื้องขึ้นเลย ยังเจ็ดสิบห้าอยู่เหมือนเก่า
ครับ
หมายความว่ายังไง
ก็คือปัญหาไม่ถูกแก้ไข
ยังไม่ได้รับการแก้ไข
ครับ มาตรการที่ออกมาก็ไม่ชัดเจนครับ
ที่จริงแล้วมันมันต้องแก้ไขก่อน
ครับ
มันต้องแก้ไขไปเลยสัญญาค่อยตามหลังก็ไม่ก็ไม่มีใครว่า
ครับ
ต้องเยียวยาแก้ไขไปก่อนเลยวันนี้ในราคา ในตลาดกลางยางพารายังเจ็ดสิบห้าบาท ราคาปาล์ม ซึ่งขอไปหกบาทยังอยู่
ครับ
ที่ สี่บาทกว่าๆเนี่ยชาวบ้านเขาเห็นชีวิตประจำวันข้อเท็จจริงเขาเห็นอยู่ว่ามันยังไม่ได้ขยับขึ้นหรือกระเตื้องขึ้น
ครับ ครับ
ยังไม่ได้มีการแก้ไขปัญหาทั้งที่ให้เวลามาละสิบวันแต่เวลาสิบวันรัฐบาลมัวแต่เอาไปทำ ไปไปคิดที่จะทำสัญญากับพี่น้องประชาชน
คือพยายามจะโดยภาษาเหมือนกับว่าพยายามจะใช้วิธีการมัดมือชกใช้กระบอกเสียงใช้ภาพให้สังคมที่ไม่รู้ไม่รู้ข้อมูล มาอยู่ฟากรัฐบาลแล้วก็โดดเดี่ยวประชาชนที่เดือดร้อน
นี่ยังไม่เคลียร์นะเรื่อง
ครับ
เรื่องชาวสวนยางที่ที่ยังไม่มี เอกสารสิทธิ์เนี่ย
ครับตรงตรงนี้เป็นประเด็นที่ที่เขาจะถามในวันลงลงข้อตกลงนั้นเองโดยเขาบอกว่า ในข้อตกลงที่มีการคุยกันห้าข้อเนี่ย ข้อที่หนึ่งคือยอมรับหลักการรัฐบาลช่วยเหลือปัจจัยการผลิตสวนยาง ราคาในราคา สองพันห้าร้อยยี่สิบ บาทต่อไร่ โดยรัฐจะจ่ายเงินให้เสร็จภายในวันที่ สิบห้า ตุลาคม อันนี้เป็นข้อตกลงที่หนึ่ง ข้อตกลงที่สองบอกว่า รัฐบาลจะช่วยชดเชยส่วนต่างราคาปาล์มน้ำมันให้ได้กิโลละหกบาท ซึ่งเมื่อกี้เมื่อกี้ท่านอาจารย์ก็บอกแล้วว่าวันนี้มันอยู่ที่สี่บาทกว่า มาตรการที่จะหกบาทก็ยังไม่ชัดเจน อันที่สามรัฐต้องไม่ดำเนินคดีทั้งทางแพ่ง และอาญากับแกนนำและผู้ชุมนุมทั่วประเทศ ข่าวก็ยังออกมาว่ายังไงก็ต้องดำเนินการ
ก็ยังไม่ปล่อยนี่
ยังไม่ปล่อย สี่รัฐต้องเยียวยาและจ่ายค่าชดเชยให้ผู้ได้รับบาดเจ็บและผู้ได้รับผลกระทบจากการสลายการชุมนุมตรงนี้ก็พูดหลักการแล้วก็ยังไม่ชัดเจนอีก และอันที่ห้าให้นายกรัฐมนตรี หรือตัวแทน มาร่วมลงนามกับตัวแทนเครือข่าย ในวันที่ สิบสาม กันยายนที่วัด พระมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งคนที่ส่งมาก็ไม่ได้มีอำนาจเต็มในการจัดการโดยเฉพาะคนที่มีตำแหน่งทางการเมืองโดยตรงส่งท่านพลตำรวจตรีธวัชบุญเฟื่องเป็นฝ่ายการเมือง มาหนึ่งคน และที่เหลือก็จะกลายเป็น ผู้ที่เป็นเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะข้าราชการ
อืม
ซึ่งข้าราชการประชาชนไม่เชื่อถืออยู่แล้วโดยพื้นฐานใช่ไหมครับ งั้นการเอาแค่คนที่ไม่ได้มีอำนาจโดยตรงทำไมรองนายกไม่ไปใช่ไหมครับ
เอาลองเลขา
เนี่ยรองเลขาไป
ลอง ลองเลขาเล็กมากเลย
ครับเขาก็ตั้งคำถามตั้งคำถามเสร็จก็ตอบไม่ได้คำถามก็มีว่า และถ้าเกิดว่าจะชดเชยเนี่ยคนที่เอกสารสิทธิ์ไม่ใช่นไม่ใช่นทสามไม่ใช่นสามกไม่ใช่โฉนดที่ดินเนี่ย เขาใช้พทห้าใบเหยียบย่ำอะไรต่างๆที่เขาใช้พื้นที่อยู่เนี่ย เขาก็ไม่ได้ค่าชดเชยเลย แล้วตกลงเขาทำไงเขาลงทุนไปแล้วใช่ไหมครับ
ปัญหาครอบครัวอีกนะ
ครับ
แล้วในสัญญาวันนี้ที่เตรียมไปก็คือว่ายังระบุแล้วครอบครัวละ ยี่สิบห้าไร่ไม่เกินยี่สิบห้า
ไม่เกินยี่สิบห้าไร่ครับ
ทางเกษตรกรก็แย้งแย้งมาว่านะทำไมเปลี่ยนเป็นรายละไม่ได้หรือเพราะว่าไอ้ครอบครัวเนี่ยเขาแบ่งสัดสรรโฉนดที่ดินกันแล้ว
ครับ ครอบครัวนี่หมายถึงทะเบียนบ้านหนึ่งไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่
ใช่แต่เขาอยู่ร่วมกัน
แต่จริงๆแล้วในทะเบียนบ้านหนึ่งเนี่ย แต่ละคนเขาก็แบ่งครัวแบ่งเรือนจดทะเบียนสมรสมี
ใช่ใช่
ครอบครัวกันแยกกันหมดแล้ว แล้วก็บอกว่า เอกสารสิทธิ์ที่มีการพูดถึงเนี่ยกรณีเกษตรกรจำนวนมากไม่มีเอกสารสิทธิ์เนี่ยก็ยังไม่ได้คำตอบอีก นั่นหมายความว่าสิ่งที่มีการพยายามจะวางข้อตกลงเหล่านั้น เมื่อตอบไม่ได้คนอีก สิบเอ็ด จังหวัดก็ไม่ลงนาม พอไม่ลงนามเสร็จเขาก็มาทำเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ยังมีอีกนะยังมีอีกนะรายละเอียดปลีกย่อย
ครับ ครับ ครับ
ก็คือคนกรีดยางเหมือนกัน
อืม คนกรีดยางจำนวนมาก ก็ยังไม่ชัดเจนว่าเขาจะได้
ไอ้นั้นถามว่าเป็นเกษตรกรหรือเปล่า
เป็น
ชาวสวนยางหรือเปล่า
เป็นเกษตรกรที่ต้องดูแลในระดับต้นๆด้วยซ้ำ เพราะถือว่าคนเหล่านี้เป็นคนที่
เนี่ย
รายได้ที่ได้มาเนี่ยเลี้ยงครัวเรือนเลย
แล้วก็มาได้แบ่ง
ไม่มีที่ดินด้วย อ่าครับ
นะ มีรายได้แบ่งกับเจ้าของสวน
ครับ
คนเหล่านี้ล่ะ
คน ครับ คนกรีดยาง คน คนดำเนินการแต่ไม่มีเอกสารสิทธิ์
ซึ่งเขาจะมี
ครับ
มีผลจากรายได้ด้วยใช่ไหม
ครับ
ถ้าราคายาสูงก็ยังมีรายได้เพิ่มขึ้น
ครับ
ตรงเนี้ย เขาเขาได้อะไรบ้าง เขาได้จากราคาราคาที่ขึ้นไปเก้าสิบห้าเท่านั้นหรือ
ครับ
แล้วเขาจะมีรายได้มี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  มีส่วนที่จะได้ จากยี่สิบห้านั้นไร่นี่อีกไร่ อีกอีกหรือไม่นะ
ครับ
ตรงนี้เป็นเรื่องที่ต้องดูแล
ซึ่งเขาก็ถามในที่ประชุม และคนที่ไปก็ไม่ตอบ แต่ใช้วิธีการมัดมือชกก็คือคุณลงนามไปก่อนแล้วค่อยว่ากัน วิธีการแบบนี้เนี่ยมันเป็นวิธีการ
ถามว่า
ซ้ำไปไหมครับสำหรับสำหรับคนที่เป็น
จะเอาหรือไม่เอาเพราะว่าเอ่อเริ่มต้นที่จะช่วยเหลือเนี่ย
เออ ครับ
เมื่อก่อนมันพันกว่าพันพันสอง
พันสองร้อยหกสิบบาทต่อไร่ครับ
เพิ่มมาสองพันกว่าเนี่ยสองพันห้าร้อย
ห้าร้อยยี่สิบบาทต่อไร่ครับ